การดูดวงไม่ใช่ทางพ้นทุกข์ตามหลักพระศาสนา สามารถใช้แก้ปัญหาบอกทางสว่างได้เป็นครั้งคราว ปฏิบัติธรรมคือทางออกที่ดีที่สุด แต่ถ้ายังชอบดูดวงอยู่ แอดไลน์ ID เข้ามาที่ a.yor8 และรับชมรับฟังคลิปดีๆ จากช่อง Channel ครูยอพยากรณ์ดาวเล่าชีวิตได้ครับ ลัคนาราศีเมษนะครับ ในช่วงจังหวะของเดือนเมษายนเนี่ย ดาวพระอาทิตย์เนี่ยนะครับ เป็นตัวที่เป็นตัวบ่งบอกถึงราศีใช่ไหม ราศีในช่วงเดือนเมษาราศีนะครับ อาทิตย์ก็ขึ้นมาเป็นมหาอุดนะครับ ในเดือนเมษายน ดังนั้นนะครับก็จะไปตรงกับตัวของดาวราศีเมษนะในช่วงเดือนนี้ ทำให้ว่านะครับจะมีหน้าที่นะครับใหม่ๆนะครับ ที่คิดจะวางแผนที่คิดจะทำเป็นการเริ่มต้นนะที่ดีที่จะเกิดขึ้นนะในปี 2565 นี้ รวมถึงว่าในเรื่องของหน้าที่ต่างๆนะครับมันทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนะ อะไรหลายๆอย่างนะครับ ในดวงชะตาที่จะเกิดขึ้นนะ เดือนนี้นะครับจะเป็นในช่วงจังหวะที่เขาเรียกว่าพอมันมีการเปลี่ยนแปลง อะไรหลายๆอย่างนะมันจะวุ่นวายหน่อย มันจะปวดหัวหน่อยนะครับ อย่างถ้าเอาวุ่นวายปวดหัวง่ายๆก่อนนะเรียกว่าพบมิตรพบญาติพบบริวาร นี่อย่างนี้นะครับ พบมิตรพบญาติพบบริวารลูกหลานเนี่ยบางคนห่างหายกันไปนานๆก็กลับมาพบมาเจอกันไงดังนั้นในช่วงสงกรานต์เห็นไหมจะเห็นว่าจะเป็นช่วงจังหวะที่ประชาชนชาวไทยนะเดินทางกลับบ้านไปพบพ่อแม่ เดินทางกลับบ้านไปพบลูกๆอย่างเงี้ยนะจะเป็นช่วงแบบนี้นะครับ มันก็เลยจะมีความวุ่นวายนะหลายๆอย่างเกิดขึ้นนะครับ ทีนี้ไอ้การวุ่นวายหลายอย่างเนี่ยมันก็ได้พบมิตรพบญาติพบสิ่งดีๆถูกไหมตัวดาวเจ้าเรือนของตัวชาวราศีเมษเองเนี่ยก็คือดาวพระอังคาร ดาวพระอังคารก็ โคจรอยู่ในเรือนภพศาสตร์ชะนะครับก็เป็นช่วงจังหวะอะไรล่ะนะก็เป็นช่วงจังหวะที่พูดคุยนะเจรจาพบมิตรพบเพื่อนเงี้ยนะครับ พบญาติอย่างที่กล่าวไปนะมันก็จะมีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้นนะแต่ในเรื่องดีๆเนี่ยบางทีเนี่ยนะถ้าหลายๆคนทำธุรกิจอยู่เขาเรียกว่าเป็นช่วงในการตกลงทางการเงินนะตกลงทางการค้าตกลงทางธุรกิจอะไรต่างๆแล้วจะเป็นช่วงจังหวะเดือนนะที่ได้รับผลประโยชน์ดีๆด้วยนะครับจะมีข้อตกลงทางธุรกิจข้อตกลงทางการค้าสำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะข้อตกลงทางธุรกิจข้อตกลงทางการค้าดีๆเกิดขึ้นนะบางทีไปท่องเที่ยวไปพบปะมิตรพบปะญาติพี่น้องอะไรนะครับหลายๆคนเริ่มแชร์ไอเดียกันว่าปีนี้จะทำอย่างไรกันนะจะสู้อย่างไรกันจะทำการค้าจะทำการตลาดจะทำธุรกิจอะไรต่างๆอย่างไรกันดีเนี่ยนะครับพอมันมีไอเดียต่างๆเกิดขึ้นมาเราก็เอามาเปลี่ยนแปลงนะเอามาพัฒนาตัวเรานะครับทั้งตัวเราทั้งองค์กรของเราก็จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงการพัฒนาไปในทางบวกๆนะครับที่ดีขึ้นตั้งแต่ต้นเดือนของเดือนเมษายนนี้เลยนะครับเรื่อยๆไปตลอดทั้งเดือนเลยนะก็นับว่าเป็นเดือนของการที่ ถ้าใครทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยธุรกิจจะรุ่งเรืองนะครับได้รับทรัพย์ได้รับโชค จะทำการค้าการตลาดอะไรต่างๆนะครับก็จะได้ผลกำไรนะที่ดีๆนั้นโคจรกลับเข้ามาให้กับเรือนชะตานะครับจะมีลู่ทางในการทำมาหากินลู่ทางในการทำธุรกิจนะครับโดยเพื่อนๆนะครับโดยกลุ่มญาติพี่น้องมาร่วมกันเสนอมาร่วมกันแสดงความคิดเห็นนะแล้วเราก็สามารถที่นะครับที่ปรับปรุงพัฒนาไปเป็นเรื่องดีๆกลับเข้ามาให้กับเรือนชะตาของตัวเรานะครับได้ตลอดทั้งเดือนเมษายนนี้เลยนะครับการเดินทางนะการเดินทางอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยพอมันมีดาวบัพเคราะห์บีบหน้าบีบหลังเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งดาวทั้งพระอังคารโยกหน้านะคือมาจากตัวนุตัวตนเรามาจากเรือนมรณะอีกตัวหนึ่งนะครับมีดาวพระเสาร์นะโยกหลังนะอยู่ในเรือนของราพระราศีกุมเนี่ยนะครับ เสาร์นะอังคารอาทิตย์อย่างเงี้ยนะครับก็จะต้องระมัดระวังแหละนะเวลาเดินทางอะไรต่างๆมักจะ มีพระเคราะห์นะเกิดขึ้นรอบๆตัวนะไม่จำเป็นจะต้องเกิดขึ้นกับตัวพระเคราะห์เกิดขึ้นรอบๆตัวอย่างเช่นว่าเดินทางไปท่องเที่ยวนะตามต่างจังหวัดอะไรต่างๆนะครับบางทีเนี่ยถ้าเราพลั้งเผลอประมาทเพราะมีพระราหูกุมลักษณ์นี่นะตอนนี้มีพระราหูกุมลักษณ์ก็พลั้งเผลอประมาทมึนเมาเนี่ยอาจจะเกิดความเสียหายนะครับอุบัติเหตุเคราะห์ภัยต่างๆเกิดขึ้นเข้ามาให้กับดวงชะตาของชาวราศีเมษได้อย่างง่ายๆนะครับดังนั้นเดือนเมษายนมันมีทั้งเรื่องดีๆนะฮะแล้วก็เรื่องของเคราะห์ต่างๆนะครับบาดเจ็บเจ็บเนื้อเจ็บตัวเนี่ยนะกลับเข้ามาให้กับดวงชะตาของตัวเราได้นั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยช่วงแรกๆนะ คือตั้งแต่ต้นเดือนนะครับเรื่อยลงมาก่อนที่ดาวพระพฤหัสท่านจะโคจรมาทับลัคนะครับจะต้องระมัดระวังหน่อยพระฤหัสมาทับลัคคือวันที่19เมษายนนะครับ19เมษายน นะเพราะฉะนั้นช่วงจังหวะเนี่ยนะครับ คือตั้งแต่วันที่1จนถึงวันที่19จะเดินทางไปที่ไหนเดินทางไปแห่งหนใดก็ตามแต่นะจะต้องระมัดระวังนะครับในเรื่องของ การขับรถเร็วนะอุบัติเหตุรอบๆตัวที่มันจะเกิดขึ้นทั้งเกิดขึ้นจากตัวเรานะครับและเกิดขึ้นจากคนรอบๆตัวคนรอบๆข้างด้วยนะครับเวลาเดินทางไปไหนเที่ยวที่ไหนก็ช่วยๆกันดูแล้วกันนะจะได้แคล้วคลาดปลอดภัยจากพยานอันตรายทั้งปวงนะครับพอพระพฤหัสมาทับลัคนะผมก็ทำคลิปแยกไว้แล้วแหละนะบรรดาพระพฤหัสมาทับลัคจะเกิดอะไรขึ้นต่างๆนานากับดวงชะตาบ้างนะแต่หลักๆแล้วเนี่ยนะครับในเดือนเมษายนพระฤหัสมาทับลัคก็ต้องถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะเพราะมีทั้งดาวอย่างวันที่19เนี่ยทั้งดาวพระจันทร์ก็มาทับลัคนะดาวพระอาทิตย์ก็มาทับลัคพระพุธก็ทับลัคราหูพระพฤหัสโอ้โหหลายๆดวงเลยนะนั่นแสดงว่าเป็นช่วงจังหวะดีนะที่จะเริ่ม ทำบุญทำกุศล นะทำให้ดวงชะตาเนี่ยนะครับมีบุญบารมีเพิ่มเติมนะจะได้เป็นยิ่งใหญ่ไงจะได้มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นมาอย่างยิ่งใหญ่นะครับในปีนี้นะไม่ว่าใครอยากจะได้บ้านอยากได้รถขอกู้สินเชื่อทำสินเชื่ออะไรต่างๆนะครับเพื่อให้ได้บ้านได้รถเนี่ยนะครับมาสมหวังสมใจก็จะได้นะทำการค้าทำธุรกิจอะไรต่างๆนะครับร่ำรวยนะเพราะดาวพระศุกร์เองเนี่ยดาวเจ้าเรือนของการเงินก็ยืนไปเป็นเกษตราธิบดีในภพกดุมภะนะครับนั่นแสดงว่า หลายๆอย่างนะการเงินก็ดีขึ้นตัวเองก็ดีขึ้นนะเขาเรียกเป็นช่วงของดาวผลัดเปลี่ยนนะดวงจะผลัดเปลี่ยนนะครับไปในทางบวกนะครับตลอดเดือนเมษายนนี้เลยเพราะฉะนั้นเดือนเมษายนเนี่ยเป็นเดือนที่สำคัญของชาวลัคนาราศีเมษนะทั้งการเงินนะการงานนะครับหลายๆอย่างนะครับความร่ำรวยหลายๆอย่างนะครับแถมเขาเรียกอะไรพระราหูกับพระเสาร์ถึงกันนะราหูกับเสาร์ปกติราหูเดิมทีของแต่ละบุคคลก็ไม่เหมือนกันนะมาจากในภพที่แตกต่างกันไปแต่พื้นฐานแล้วเนี่ยนะครับพระราหูมาจากภพลาภะนะลาภะมาถึงดวงชะตาชาวเมษนะ แล้วก็มีดาวพระเสาร์เนี่ยก็เป็นดาวภพลาภะเดิมถูกไหมมายืนเป็นเกษตราธิบดีนะเพราะฉะนั้นปี 2566 ใครที่เกิดในลัคนาราศีเมษนะครับ เติมบุญเติมกุศลที่ดีเนี่ยมีโอกาสดีนะที่จะได้รับโชคใหญ่นะโชคก้อนใหญ่เลยนะเพราะอะไรราหูก็ลาภะ เสาร์ก็ลาภะนะมายืนส่งกันนะลาภะส่งถึงลาภะส่งถึงตัวชาวลัคนาราศีเมษนะครับนั่นแปลว่ามีโชคใหญ่ไงนะชาวเมษเนี่ยจะเป็นหนึ่งในลัคนาที่เดือนเมษายนเนี่ยนะครับรับรางวัลใหญ่ๆนะเช่นรางวัลที่1กันเลยนะเนี่ยอวยพรให้ได้เลยนะสมหวังสมใจนะครับก็จะเป็นการพลิกผันดวงชะตาให้ร่ำรวยเกิดขึ้นนะมาได้นั่นเองนะครับทีนี้เนี่ยนะครับ มาดูถึงหลายๆอย่างมาดีแล้วถูกไหมทั้งโชคลาภการเงินก็ดีนะ เคราะห์อะไรต่างๆก็เข้ามาด้วยนะอันนี้ต้องระมัดระวังพระเกศเองนะครับไปตกอยู่ในเรือนของภพอรินะครับดังนั้นเนี่ยพอพระเกศไปตกในเรือนภพอริเขาเรียกว่าอยู่ดีก็มีปัญหาไงนะน่าแสดงว่าถึงแม้จะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นแต่อย่าลืมตั้งสติให้ดีๆนะเพราะถ้าขาดสติไปเนี่ยปัญหาต่างๆมาจะเกิดขึ้นนะอย่างบางทีพูดไปบางทีเราพูดไปเล่นทีเล่นทีจริงนะคนฟังไม่เข้าหูอ่ะเนี่ยถ้าบางคนเขาเรียกว่ามีอย่างดาวบาปประเคราะห์มันมาถึงตัวเงี้ยนะคนฟังไม่เข้าหูอยู่ดีมีปัญหานะมีเรื่องกันได้นะครับเพราะนั้นเป็นเดือนของการทำบุญนะเพื่อหนุนดวงชะตาให้มันรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปก็เรียกว่าบาปประเคราะห์มาพร้อมกับสุภเคราะห์นะเรื่องดีมาพร้อมกับเรื่องร้ายนี่นะชาวลัคนาราศีเมษมีเรื่องดีมาก็ต้องมีเคราะห์เข้ามานะบางทีเจ็บเนื้อเจ็บตัวแล้วก็กลับได้โชคได้ลาภเกิดขึ้นมาด้วยนะเรื่องร้ายมาเป็นเรื่องดีอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นเมษเนี่ยนะครับเดือนเมษายนจะมีการพลิกผันในหลายๆเรื่องนะครั้งใหญ่แต่ ถ้าใครบุญดีนะทำบุญดีทำกุศลดีรับรองได้ว่าจะมีแต่เรื่องดีๆโคจรกลับเข้ามาให้กับชาวลัคนาราศีเมษตลอดทั้งเดือนเลยนะครับเมษายนนี่เข้มข้นมากนะเมษเนี่ยถือว่าเข้มข้นมากนะครับถ้าใครทำดีได้ดีแน่นอนนะครับ ที่มาดูในเรื่องของ ความรักกันบ้างนะครับความรักกันบ้าง ชาวเมษเนี่ยนะครับบางทีเขาเรียกว่าผ่านร้อนหนาวมานะผ่านการเลิกรามาผ่านการถูกทิ้งถูกทอดทิ้งนะครับอะไรหลายๆอย่างนะที่ผ่านมาเกิดขึ้น เดือนเมษายนจะเป็นตัวผลัดเปลี่ยนนะเรื่องดีๆก็จะเริ่มกลับเข้ามาแล้ว บางคนคิดว่าอยากจะโสดตลอดชีวิตนะไม่อยากมีแล้วไม่อยากมีคู่แล้วนะครับแต่ว่าพอเข้าสู่เดือนเมษายนพอได้พบเจอคนนู้นคนนี้นะมันก็จะมีอารมณ์แบบในเรื่องของความแบบอยากมีคู่ขึ้นมานะครับอยากจะมีคนข้างใจนะคู่ใจเข้ามานะครับในดวงชะตานะครับซึ่งถือว่าดาวหลายๆอย่างนะมันเปิดตัวแล้วนะครับทำให้เรื่องความรักนะความสมหวังอะไรต่างๆนั้นกลับเข้ามาได้นะครับเพราะฉะนั้นใครที่คิดจะ อยู่คนเดียวคิดจะไม่ยุ่งกับใครแล้วนะครับต้อง เริ่มเปิดตัวนะแล้วเดี๋ยวจะมีเรื่องของความรักดีๆนั้นกลับเข้ามาถ้าใครมีครอบครัวแล้วมีคู่ครองแล้วเนี่ยเขาเรียกปัญหาหลายๆอย่างมันผ่านพ้นไปแล้วนะกลับมาให้อภัยกันกลับมาเริ่มต้นกันใหม่กลับมาตั้งต้นกันใหม่นะครับแล้วครอบครัวนะในเรื่องของความรักเนี่ยก็จะกลับมามีความสุขสมหวังสมใจนะอิ่มเอมใจ ตลอดทั้งปี 2566 โดยเดือนที่เริ่มต้นนะครับก็คือเดือนเมษายนของปีนี้นั่นเอง ขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์อำนวยอวยพรให้กับทุกๆลัคนาราศีมีแต่ความโชคดีมีความสุขในเรื่องของการเงินมีความสุขในเรื่องของความรักตลอดทั้งปี 2566 นี้เลยครับ